สบายดีพี่น้อง <coughs> กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ออกไปอัน หาอันแม่ข้ามแล้วก็ออกไปอันเป่งน้ำให้น้ำหน้าพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเขาเนาะ ก็มีบ่อนเสียหายอยู่พี่น้องเอ้ยออกไปเบิ่งเขาก็ได้เขาเจ้ามันล่มพี่น้องเอ้ยบ่อนอันใต้ต้นไม้ นั่นสบายดีป่ะลูกลูกล่ะ
ไปดิพี่น้อง
มา
หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
พี่ป่าลุ ง ดีป่าลุง
รอได้ใหญ่ห่าง จวดลม อืม ลม
ลมกระโชกแรงพี่น้องเอ้ย
ต้องจบแล้ว
อืม
พายุเขา ด้วยไปแล้ว
อืม ตำมะฮุ่งแม่เดือนเหมือนสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซื้อบ่วงมาสด อืม
แหลนหาหายสองเถื่อ
อืม
เขาตา
อืม หิวของแห้ง
อืม
ตำมันมะฮุ่งที่เขาตา
หิวข้าวแห้ง
เดินได้จำมาจินเจ้าไว้กัน
อืม
เออเออ
ทำอย่างไรไม่ได้กิน
เออ
ผมเพชรเกิน
มันทอดแมงคามคือเก่าพี่น้องเอ้ย ต้นมือเจ้ากินเบิดแล้ว มันจะหามาใหม่
ออกไปหน้าเพราะไปชอบมันในต้นในหน้ามันมีเนาะ
แม่
มากับมาเลาะเอาแถวข้างทางอีก ได้บ้านสี่ละหาตื่นกันพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย เคยยังน้องเดือน ลูกลูก
ตึกสะดุกับบ่ไหลเนาะ
แม่
เขาเจ้าตึกกับบ่ไหลพี่น้องเอ้ยถามเขาเจ้า
ปลาแน่
มาแซ่บๆน้องกันพี่น้องเอ้ยกินกับอันบรรยากาศอันมืดครึ้ม มืดครึ้มมันเล่นโน่คือเก่าพี่น้องเอ้ย น้ำมันวิทย์บ่ว่างดอกเขาบอกวันที่สามสิบู
โนล
โน่รู้เนาะ
อืม
ตัวผู้อื่นงามที่นะ เอาไปซ่อนกันต่อ
อืม
มีทอดปลาตำมะหุ่งขัวแมงคาม กับข่าววันฝนตกพายุเข้า
ปลาเค็งด้วยปลาอันปลายังก็ปลาหมอป่ะ
แม่ ปลารักษาคนป่วย
ได้เห็นยังนะลูก
เออ
กินยังลูกอ่ะ
ยังหลับไปกิน
อืม ที่เขาแบบ หิวเขาจักหน่อยเนี่ยพี่น้องก็แซ่บ
เรื่องข่าวพี่น้องเลย ใจจน น้ำท่วม
บ่มีเวลาจะกินข้าวไปแล้ว
แม่น น้ำท่วมอยู่อัตตปือ
วางมันเพชรลูก กินบอกกับป่า
ท่วมบ้านเรือน เสียหายนะ
กินบอกเขากับป่า นี่กินตัวนี้ นี่นี่นี่กิน นั่น เดี๋ยวน้ำแม่น้องลูกนั่น เดี๋ยวนั่นนั่นแม่นั่น น้ำในตะกร้าเอามาให้น้องเลยเร็ว ถึงไปจับกินอัน ในหมักอันกระทินในตำมะคุง
เบิ่งยังไงนะเพิ่นว่า
ไว้ดีๆ
พายุแห้งที่สุดพี่น้องเอ้ยในรอบเจ็ดสิบปี
จอกกล้องจอกกระทุกเสา
ปีที่น้ำท่วมบ้านละห้าน้ำปีก่อนนะเกิดจากอันเขื่อนแตก แต่ปีนี้พายุพี่น้องเอ้ย
เออ อืมอืม
ชาวบ้านละห้าน้ำกับมองที่เคยถ่วมมาแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็ระวังกว่าเก่าพี่น้องเลย เอาทรัพย์สินไว้ไก่โต ได้จะเอาปัญญากับไปไว้บนสูงบ่แล้ว หัวควาย เตรียมพร้อมรับมือนะจ๊ะ ปีนั้นปีมาแบบบ่เมื่อเนาะ
เขาบ่เชื่อได้แบบว่ามันบ่เคยถ่วมปานใดจักเทื่อ
อืม แบบว่าเขื่อนแตกนอนกลางคืนก็น้ำเมือบเอือบขึ้นมาจ้ะ
เขื่อนแตกเขาปล่อย
ปล่อยเขื่อน
น้ำล้นเขื่อน กินตัวใดอีกลูกล่ะ
ที่เขื่อนแตกอยู่อัตตปือหั่นแหละ
เออกินแล้ว
อืม แกลูกแกกดมาลูก
อ่ะอันนี้พอไป ลูกก็ได้ กินกับข้าวเด้อลูกเด้อกินมากับข้าวบ่ อืม เออข้าว อืม
หิวข้าวแห้งพี่น้องเลย กินแมงว่าว
มาพอเสร็จเห็นไหม มาพอเสร็จเห็นไหม ยำแหลกๆเด้อยันก้างเด้อลูกเด้อ มาพอเห็นไหมโอ้ย
ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเลย คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ออกจากเฮือน มันลมแห้ง ต้นไม้คนก็หลายพี่น้องเลย เสียงไม้ไผ่ฮักเป็นปังเป็นปัง
อัพเลยนี่น้ำมันมันเลยลูก ไผ่ออกมาอืม อืม
เอามาหน้าเป็นตะยานนะพ่อน้องเดือน
อืม อืม
ไม้ไผ่ฮักคือนั่นพี่น้องเลย
ผักแถวหนทาง แหลมตัดกับตัดถึกตรงมันเนี่ยนี่ มันแหลมเป็นตะยานมันเสีย หน้าผาก
แถวหนทางแถวครัวน่ะ
พวกขี่รถ ขี่รถไวๆ อืม นี่ลูก
จนบอกกล้าแบบว่า ต้นทางแบบว่าขี่รถขี่ล่างพี่น้องเลย เพราะว่า หัวพายุสีขาวเนาะ แล้วก็ระมัดระวังเอา แล้วตลาดจะพิษไรหาดจ้ะ
นี่เนาะ มันหมดมันสุก มันมีคนมั้ง อืม
พักกับมากระทินพี่น้องเลยคุยใจคุยใจมากระทินอ่อน
ที่ข่าวตอนเที่ยงไปแล้วนะ เที่ยงมันกับบ่เที่ยงอ่ะบ่ายโมงแล้วตอนนี้สองโมงอ่ะ
จอมมันเนี่ย
หืม
มันเนี่ย
สองโมงแล้วลูกเอ้ย แล้วสบายดีไปลูกหรือบ่
อืม
หืม
เออ
สบายดีไปลูกแนวไหน
บายดีปอลุงใหม่ดู
เอา นั่นน่ะมันนะ อัพอัพ นี่เด้อนี่เด้อ
มึงจัดมากินข้าวน้ำพี่น้องเลย ตากับยายกับมาเอาทอดปลา เพิ่นมากินอยู่เพื่อน
ขึ้นไป ก็โดดขึ้นไป
มึงข้าวกินข้าวกับหยัง
ทอดปลา
ยายก็ทอดปลา
ทอดไว้แต่เมื่อคืน กินหนานะ กินหนานะ กินกับปลาบออืม
อืมอืม
ขอโทษ
นั่นนั่นนั่นลูกหล่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มไปเลยเรียนไป
ยิงแม่เป็นทอดปลา
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาตำมาหุงแล้วมันกินก่อนหมู
ย่านย่านและลมเลย
กินน้ำนะ กินน้ำ
โอ้ยไฟก็ดับเนาะ
ไปละรับนะ
ให้ดับเบนเท่ากับเบิร์ดเลย
ได้ละ
โอ้
ถ้าว่าพายุก็แห้งพี่น้องเลย
ไปหา
ให้ผ่าบ่มา
อืม
แก้ว
คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะ
ย่านสิได้กินคนเดียวเลยแหละนะบ่มีบ่อนว่าง
อีกหลายมือพุ่นแหละอันที่ได้ลงคลิปอีกท่านไพ่ดับเลยค่ะ
ได้ไม่มาดูเป็นเพื่อนดู
มืดพี่น้องเลย
แม่คุยเอาข่าวแม่ป้า พี่เอาแม่ป้า พี่เอาเต่าป้าป้าแน่
โอ้ย เอาเอา
เห็นเอืออยากเลยครับกิน
กินเบิร์ดจุ ไม่เหลือหรอ
อยากขึ้นบนเขา เอ้ย เอ้ย
น้องเดือนจากทีมเขาลงหวยแต่อยู่หน้าพี่น้องเลย
แบบนี้มันข้ามบ่
ผมอยู่ในป่าน้ำเมา
ไปเดิน ไปเดินเจ้า ไปเดินเจ้า
น้ำเหือแบบได้แห้งๆเนี่ย
ก่อนจะขาเขาเอาอันเอาเงินประกันภัยเหรอครับแม่ น้ำหัวอะไรแห้งๆสีเฮาลงหัวแล้วกัน
เอา
กลางเงินประกันภัยเฮา
เอา
หาไปทำกันซ้อมต่อซ้องเนี่ย เฮาตายตรงหน้าแสดงว่าพอยเดือนขาเด้อ <laughs> หวังจะปิดชีวิตเฮาอีก
ลูกวันไหนเลย
โอ้
โอ้ย โอ้ย
ถ้าแล้วจะปิดชีวิตเพิ่น โอ้ยลม ลาไปพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า ติดต่อแมว
ปิดกล่องไว้ลูกหล่ะ
ไปกลับก็ได้
เดือน